เอาขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะพี่นะพี่เป็นอะไรมา
ปวดมันปวดตรงแถบท้ายทอยค่ะ แถบซ้ายอะถึงอกแล้วก็ช่วง
ครับครับ
ครึ่งซีกอะค่ะแต่ขาไม่ถึง
ไปหาคุณหมอมายัง
เคยไปหาหมอเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วเขาบอกเป็นเป็นคอเสื่อม
คุณหมอท่านก็ช่วยแล้วเนาะผมจะอุทิศทางด้านเจ้ากรรมนายเวรแล้วกันนะ โอเคตอนนี้ปวดอยู่ไหม
เป็นค่ะเป็นเป็นหายหายค่ะไม่หายขาดสักแป๊บกินยาก็ก็หายเวลาหาย
ทำสักหกร้อยดีกว่าเจี๊ยบ ปล่อยปลาอย่างเดียวนะ
ไม่ได้ ก็มันก็ต่าง
คุณแม่ยังอยู่ไหมพี่
เปลี่ยนเปลี่ยน
แม่เหรอ
คุณแม่พี่อะ
ยังอยู่ค่ะ
ไปให้แม่หนึ่งร้อยบาทนะเป็นเคสนะ โอนไปก็ได้เนาะ
มันไม่ได้
มีบัญชีแม่ใช่ไหมพี่
ค่ะ
โอเคโอนให้แม่ร้อยหนึ่ง อุทิศ นี่เดี๋ยวดูเจ้ากรรมกันนะ เวลาผมทำพิธีผมจะสื่อเจ้ากรรมในตัวก่อนว่าเจ้ากรรมท่านไหนทำให้พี่เป็นขนาดนี้ที่สิงอยู่เนาะ
เออมันทำให้เขาเชื่อ เออ ก็บอกว่าอาจารย์ไปทำพิธีมาด้วยก็เนี่ยก็เนี่ยลองดูที่ข่าวอ้าว ในทหารบอกนี่หว่าว่า
พญานาคสามผีปอบหนึ่ง
ไม่ทำพิธีให้หมดทำไมที่แบบ พีพีไม่ได้
พี่โดนพญานาคท่านเป่า เขาเรียกว่า
งง
ทั้งพิษพญานาคทั้งมนต์พญานาคนะ
ยอมถอยคำเตือน
เข้าที่ตัวนะ และโดนผีปอบสิงอีกหนึ่ง ร่างกายถึงเหมือนกับว่า
อืม
เขาจะเอาให้เพลียไม่มีแรงจนหมดลมหายใจ
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้นถูกต้องไหม
ถูกถูกค่ะ
เออ ผมไม่ได้เตรียมกับพี่นะ
บางทีขับรถไม่ไหวเลยเหมือนขับขับอยู่จะวูบใจสั่นจะเป็นลมค่ะ
เออ พี่ไม่ได้บอกข้อมูลผมนะ
อืม
ตรงกันไหม
ตรงค่ะ
เออ ผมจะขับพิษออกแล้วนะ พี่ไปทำบุญสักเท่าไหร่นะเจี๊ยบ
ปล่อยปลาหกร้อยแล้วก็ให้เงินแม่หนึ่งร้อย
เออรีบทำนะพี่นะวันสองวันทำได้ก็รีบดีเลยนะอุทิศให้กับพญานาคทั้งสามที่เขาเป่าบนมาให้พี่เนี่ยแล้วก็ ผีเลยนะ
ผีปอบหนึ่ง
ผีปอบอีกหนึ่งที่พี่สื่อโอเค อ้าวอยู่เฉยนะ โอ้หมดแล้วนี่นะ เดินเลยโล่งไหมพี่
ทุบกระดูกดังกรอบแกรบ
ง่าย
เบาตัวก็เบาตัวค่ะ
ๆหมดแล้วหลวงพ่อปานให้มาทำให้หมดแล้ว เกลี้ยง อ่ะพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นวิทยาทานพี่หน่อยนะอ่ะมันเป็นยังไงพี่มันเบายังไงเป็นมากี่ปีแล้วของพี่
ประมาณสี่ปีค่ะ
ปวดจุดไหนนะพี่ตั้งแต่
ปวดตั้งแต่สะบักค่ะท้ายทอยค่ะครึ่งซีกเนี่ยยันถึงลูกๆอ่ะ
คือครึ่งซีกถูกต้องไหมพี่ ถ้าเรียกว่าอัมพาตก็อัมพาตครึ่งซีกถูกต้องไหม
อ่าอ่าค่ะใช่ครึ่งซีก
แล้วตอนนี้โล่ง
มันมันเหมือนเหมือนเบาตัวอะ
ศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
ค่ะ ถ้าให้จริงๆเลยเหรอคะให้เก้าสิบเก้าเลย
น่าเห็นไหม
มันเหมือนนุ่นอะนึกออกไหมมันมันหนักอะตอนมาเหมือนตื่นเต้นมากเลยเหมือนแบบใจสั่นแบบกลัวเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรจะมีอะไรในตัวเราเนี่ยแต่พอท่านแบบได้ทำให้แล้วรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเกิดใหม่เลย
ดีใจไหมพี่
เหมือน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 ได้เกิดใหม่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ดีใจค่ะ
จะช่วยฟรีไหมพี่
ช่วยฟรีค่ะไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย
อ่าแล้วบอกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วกันเนาะที่มีทุกข์นะ
ค่ะ ค่ะ รักษาฟรีค่ะไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องทรัพย์สินอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อืมผมไม่ได้รักษานะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
<laughs> เออเอาให้ถูกโอเคนะขอบคุณพี่มากนะรวยๆเยอะๆนะ